มื้อนี้ก็ค่ำคือเก่าค่ำคือเก่ามื้อนี้ค่ำคือเก่าพี่น้อง ค่ำแล้วค่ำแล้ว ค่ำคักค่ำแน่ หน้าตา <laughs> หน้าตาของฮ้านข้อย ส่ำนี้แหละ อยู่ตาราง กำลัง ก่อสร้างไปเรื่อยๆข้อยก็ได้เฮ็ดไปมือเล็กมือน้อย เฮ็ดหยังว่าซั่น เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปมือน้อย เดี๋ยวเจ้า กองพื้น กองไม้ โอ้ยังหลายอยู่เวียกข้อยก็ ค่ำแล้ว สิปิดฮ้านแล้วเนาะมันค่ำละ มืดตื้อ ค่ำค่ำค่ำ ทางฮ้านข้อยก็มันต่ำเนาะเจ้า สิขึ้นหน้าฮ้านก่อนเด้อบาดนี้ พี่น้อง ขึ้นหน้าฮ้านก่อน ค่ำแล้ว ไปเมื่อ เมื่อล่ะ ปะโถ แซ่บบ่
ค่ะ
บ่เบิดได้กินผู้เดียว
ถ้าว่า
มันก็มันเด้อกินบ่เบิดนะฮะ อยากกินช่อยแล้วในตู้ ในตู้ใหญ่แล้วกินหมดอยู่แล้ว
ปรุงใหญ่ติ
เอาไป เอา โอ๊ยก็เงียบดีนะนะ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
ก็อยากเข้าเด้ กินนี่สิแล้วเข้าบ่น้อ
กินแล้วมากินไหม
แม่แม่
โอ้ยขี่ไม่ทูบ่เป็นโอ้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 
ขี่บ่เป็นชัว
ขี่บ่เป็น
ชัว
หึชัว
ชัว
<laughs>
ชัว
มีเพียงโต
มีมาม่าเกาหลี
ทรงแซ่บ เกาหลีบ่นะ
เออเกาหลี
อืม ไม่เกาหลี
บ่แม่น
แม่น
บ่มาก ยังว่าน้ำเคี้ยว
มานี่มีธงเขียว น้ำเขียว
มีมีอันนั้น มีใบไม้
เผลอบ่นี่คือเกาเหลา
เกาเหลา
เพอหินะ
เผลอ
ก๋วยเตี๋ยวเกาเหลียว
หินะเพอ
ก็เหนียว
เผลอ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวติ <laughs> นะ
ก๋วยเตี๋ยว
น้อยๆก็รู้จักก๋วยเตี๋ยวนะ
ก็เหนียว ก๋วยเตี๋ยว
เผลอบ่แม่นบ่
ขนม
เผลอ
ขนม
ร้านขายเผลอเขาว่า
ขนม ขนม
แซ่บ
ขนมขนมเออ ขนมขนมขนม เจ้าว่าบอกโบ
มาพี่ข่อยสิกินนี่
ฮึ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 
จางจะลาอยู่มี เราใส่อันนี้ ใส่ผงรส หมด หมดแล้วก็จะหมดแล้ว
เบิ่งเบิ่งบาทหนึงกะค่ะ
กินกันวันหนึ่งกินกันวันหนึ่ง
เบิดเบิดบัดนี้ กินถ้วยเดียวนี่
ถ้วยเดียวเออเบิ้งถ้วยเดียวเออแม่นถ้วยเดียวอีหลีเออแม่นถ้วยเดียวอีหลีเออ
อืมหมกพริก
เนาะ
มาเฮาสิกัด มา
อืม
อืม อ่า
เดี๋ยวพริกเดี๋ยวพริก
<coughs> อืม แซ่บงานเดียวกิน อืมอยู่ในต้น บอกไม่นี่มึงกูจะได้ว่าจิ <laughs>
อืมหาบอกแต่เฮา ให้พวก มันชื่อเอวานะ
เนี่ยกินก้อนผัวกินแต่แต่น้ำบ่ <laughs>
ยามกินข้าวให้เมียแพงกินก่อน เมียกินอิ่มแล้ว
ให้พวกกินน้ำนะ
ผัวแก้วจั่งค่อยกิน <laughs>
เป็นเป็นนาน
อืม เอ๊ะ
เป็นลาย แห่งกัด
เฮ้ยคำว่าเขากินน้ำเลย
อืม บ่เผ็ดแล้วตัวบ่กัดมันเผ็ด
ทำบ่ชิมเลย
กัดแล้วนะ
ทำบ่ชิมเลย
วัวทอด
ต้องกินปากเมียเป่าคือเก่า กินก็ได้
อ่า